บ้างไปเที่ยวกับกุ๊กกิ๊บมา
ครับก็ไปเที่ยวกุ๊บกิ๊บก็ดีครับผม
เป็นไปยังไงเป็นทริปอะไรยังไง
ก็เป็นทริปที่แบบว่า plan กันมาล่วงหน้าตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปเที่ยวกันครับนิดหน่อยแป๊บเดียวไม่กี่วัน
พาเขาไปฉลองวันเกิดหรือว่าไงครับ
ไปวันเกิดเขาด้วยครับแล้วก็ไปทำงานนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ไปกันสองคนปะคะสองคน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมีเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างวันเกิดอย่างนี้ไปถึงญี่ปุ่น
ก็เอ่อไม่มีอะไรครับกินข้าวปกติเลยครับ
แต่ว่ามีเหตุการณ์
แล้วของขวัญอะไรล่ะ
มีเขียนการ์ดอะไรเงี้ยมีของขวัญนิดๆหน่อยๆเป็นกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยครับ
happy ขนาดไหนหวานขนาดไหนทริปนี้
happy มาก
ยังไงคะประชดหรือจริงคะเนี่ย
จริงครับจริงๆครับ happy ใช่ครับ
happy มากแต่มีข่าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็มีข่าวนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง sensitive นิดนึงแล้วก็จริงๆเราก็ไม่รู้ก่อนอะไรเงี้ยก็คือเป็นเป็นสองสองประเทศอะไรเงี้ยครับทั้งทั้งจีนกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเออจริงๆมันเป็นเรื่อง sensitive ก็อยากบอกว่าเออก็ คือเรารู้เรารู้ตอนก่อนที่จะไปนะก็เรื่องก็ไม่ได้หนักขนาดนี้อะไรเงี้ยครับตอนตอนนั้นก็พอไปก็หนักหน่อยอะไรเงี้ยก็จริงๆอยากให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่อยากให้เกิดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วเราโจมตีไงบ้างคะ
แล้วอย่างเรามี
ไม่ครับก็มีนิดหน่อยเขาก็แบบมีแฟนคลับที่เขาไม่ไม่พอใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็อยากให้ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายครับ
พอกลับมาเจอข่าวแบบนี้หน่อยไหมคะ
แล้วแฟนคลับเขามาว่าเราหรือว่า
ครับ
กลับมาเจอข่าวแรงเหมือนกันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เอ่อเฉยๆครับเพราะว่าอยากเราเราไม่ได้เราไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเราก็เราก็อยู่เราก็คนไทยนะครับแล้วก็เราก็อยากให้เอ่อเรื่องเรื่องแบบเราก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดแล้วก็จริงๆมันเป็นเรื่อง
ฝ่าย
sensitive แล้วก็โอ้ก็ไม่อยากขอไม่ไม่อยากพูดเยอะครับถึงเรื่องนี้
ฝ่ายฝ่ายกุ๊บกิ๊บจะโดนหนักหน่อยจากแฟนคลับชาวจีน
ใช่ครับก็ยังไงก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะแล้วก็ไม่อยากให้เครียดนะครับ
กลัวไหมคะว่า
น้องเป็นไงบ้างคะกิ๊บเป็นไงบ้าง
คิดว่าโอเคครับไม่มีอะไรฮะ
กลัวไหมคะว่าเราจะมีผลกระทบกับผลงานเราที่จีน
เออไม่ครับเพราะว่าจริงๆผมว่าไม่เกี่ยวครับเพราะว่าเขาผมว่าเขาน่าจะมองที่ผลงานมากกว่าเพราะว่าเราเราก็ plan ไอ้ทริปนี้มานานแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อพอเราก็หนักเรื่องมันก็หนักตอนที่เราอยู่นู่นนะเนาะครับแล้วก็มันก็ผมก็ไม่อยากให้ อะไรครับพี่เขาว่า
แฟนคลับชาวจีนเข้ามาคุยกับเรายังไงบ้าง
ต้องทำความเข้าใจกับแฟนคลับที่จีนไหมอ่ะ
อืมก็เราก็เนี่ยครับก็บอกผ่านแฟนคลับจีนเลยนะครับว่าก็ถ้าดูอยู่ก็ยังไงก็อยากให้อยากให้ผมให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เครียดนะครับเพราะว่าก็อยากให้ดูที่ผลงานมากกว่าถ้าเครียดนะไปดูจันดารากัน
เออ
มีข่าวว่าเขาไม่พอใจเขาถึงกับไล่ไปอยู่
พูดถึงจันดาราแล้ว
ไปไหนนะฮะ
ไปทำงานที่ญี่ปุ่นเลย
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
เออกุ๊กกิ๊บถึงกับต้องแบบลบรูปออกเลยอะไรเงี้ย
อ๋อก็นิดมีมีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าก็
เพื่อความสบายใจ
ใช่ครับเพื่อความสบายใจก็อย่างอย่างที่บอกก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ขอให้ยังไงก็สิ่งที่มีปัญหาอะไรก็อยากให้จบเร็วๆทั้งสองฝ่าย
อันนี้มันทำให้เราวางตัวลำบากมากขึ้นไหมคะในการ
ไม่ครับเหมือนเดิมครับ
เดิมเนาะ
ใช่ครับมันไม่มีอะไรหรอกครับจริงๆแล้วอย่างที่เขาบอกมันเป็นเรื่องเหมือนจะเรื่องใหญ่มากแต่จริงๆมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟระหว่างของเขาของสองประเทศเขาอะไรเงี้ยเราก็อยู่ตรงนี้ก็ไม่อยากอะไรเราอยู่ตรงนี้ไม่คอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะครับก็อยากให้จบเร็วๆอะไร
แล้วต่อจากนี้ต้องต้องทำยังไงต้องเอาไม่ไม่ไม่พยายามไม่ลงรูปพยายามไม่อะไรเหมือนเดิม
ไม่ต้องทำอะไรครับเหมือนเดิมครับผมผมเหมือนเดิมฮะ
ชิลชิล
ครับ ครับผม
โอ้ขอย้อน
ทำให้ความสนุกลดลงเลยว่าแบบเจอแบบ
อุ้ยไม่มีครับไม่มีครับเราก็เราก็อยากให้เอ่อมันเป็นอย่างที่เขาบอกครับเราก็ มันผ่านมาเดี๋ยวก็คงผ่านไปครับมันก็เป็นเรื่อง
กุ๊บกิ๊บไม่ได้เครียดใช่ไหมกุ๊บกิ๊บ
ไม่เครียดเลยครับโอ้โห happy ฮะ
ก็ช้อปปิ้งไปเยอะไหมคะ
ช้อปปิ้งเหรอครับโอ้โหไม่ถึงครับพี่ ผมก็ซื้อไปถึงก็กิฟก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับโอซื้อคนเดียวครับ
เยอะไหมคะ
ครับเอ่อโอซื้อพวงมาลัยแล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยกลับบ้านนะ พวงมาลัยรถครับแล้วก็ซื้อชอบรถอะไรเงี้ยรถเก่าซื้อยางซื้ออะไรกิฟบอกนี่จะไปต่อรถคันใหม่หรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ซื้อพวกอะไรเล็กๆน้อยๆที่จะชอบอะไรเงี้ย
อ่ะอย่างล่าสุดจะอ่ะอ่ะเชิญก่อนเชิญก่อน
เพื่อทริปนี้เป็น เพื่อทริปนี้เป็นทริปของมาริโอไม่ใช่ทริปของกิฟเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปวันเกิดกิฟแต่เป็นทริปมาริโอครับ
จ้า
โอ้เป็นการจ่ายให้กุ๊บกิ๊บว่าอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นป๋าจ่ายให้กุ๊บกิ๊บอย่างนั้นหรือเปล่า
อะไรนะพี่ โอ้โหไม่ป่ากิฟเขาละครเยอะกว่าผมผมไม่ต้องขอเขา เขาตอนนี้เขาเรียกกันปากกิฟปากกิฟ
โอ้คะไปกันสองคนกลัวกระแสไหมคะ
อืมกลัวกระแสอะไรพี่
สองคนอ่ะ
กระแสอะไรพี่
ไอ้เนี่ย <laughs> กันสองคนอ่ะแบบ
อ๋อไม่ครับไม่ครับเราก็เราก็อย่างที่บอกเราก็เปิดตัวอยู่แล้วแฟนๆอะไรเงี้ยเราก็เป็นทริปที่เราวางแผนล่วงหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มีมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีอะไรเงี้ยเราก็ไปเที่ยวกันก็ happy ดี
ก็ไม่ได้กังวลเรื่องนี้อ่ะพูดถึงเรื่องหนังนิดนึงล่าสุดจันดาราก็โดนทางสวเพชรบุรีออกมาเหมือนกับว่าให้เข้มงวดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ทราบข่าวยัง อ๋อฮะ ผมไม่ทราบจริงครับพี่ผมยังไม่ได้ดูข่าวเลยครับ
เพราะว่ามัน
และกระแสที่ได้ยินถึงเราเป็นยังไงบ้าง
กระแสอะไรครับพี่
กระแสหนังว่าความแรงความ
ความ
แรงเกิน
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าแรงมากครับแล้วก็เขาบอกว่าฉากถูน้ำแข็งเนี่ย
อ่า
เพื่อนๆผมไปดูแล้วติดพี่เอาน้ำแข็งมาถูผมเองผมบอกเฮ้ยเออเย็นจริงๆแล้วผมก็บอกเขาว่าคือหลายคนก็ชอบอะไรเงี้ยครับแล้วหลายคนก็บอกว่าเออก็สนุกดีอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่ออย่างญาติญาติผมอะไรเงี้ยเขาไปดูกันสามรอบครับแล้วก็ ผมว่ามันก็ต้องดูอันนี้ก่อนนะใครที่ยังไม่ดูต้องรีบไปดูครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกภาคนึงด้วยฮะก็
ที่จะให้มาริโอฝากถึงเยาวชนนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่ถึงสิบแปดบวกอย่างเงี้ยค่ะที่เข้าดูไม่ได้
ไม่ถึงสิบแปดอย่าไปดูนะครับเพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าต่ำกว่าสิบแปดดูไม่ได้จริงๆเป็นหนังผู้ใหญ่นะจ๊ะ ถ้าต่ำกว่าสิบแปดอย่าไปดูนะ
เขาเขาก็บอกว่าประมาณว่าสิบแปดเนี่ยก็ยังแบบน้อยอายุน้อยไปอะไรเงี้ยต้องมากกว่าสิบแปดขึ้นสำหรับเออโอคิดว่ายัง
สำหรับโอ้ส่วนตัวโอ้คิดว่ายังไงควรจะเท่าไหร่ดี
ผมว่าทางผู้ใหญ่เขาต้องจัดการมาเป๊ะแล้วล่ะครับถ้าสิบแปดอัพต้องสิบแปดอัพจริงๆ
เรากังวลไหมคะว่าหนังค่อนข้างเรตติ้งสูงเหมือนกันแล้วแบบกลัวว่าจะมีกระแสอะไรต่อต้านกับหนังเพราะว่า
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วเอ่อถ้าเข้าไปตามเรทที่เขาบอกไว้นะครับผมว่ามันก็สำหรับเด็กอายุสิบแปดขึ้นก็คือมีมี เขามี
วุฒิภาวะ
วุฒิภาวะมีวิจารณญาณในการดูอยู่แล้วว่าเออเขาทำซีนนี้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อถ้าเรามองมันเป็นมันคือมันเป็นหนังอีโรติกก็จริงนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นหนังคืออยากให้มันจริงๆสำหรับโอ้มันเป็นหนังเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์มากกว่าคือมนุษย์เราทำทำอะไรดีหรือไม่ดีผลเป็นยังไงอะไรเงี้ยตอนนี้เป็นเหตุเฉยๆภาคต่อไปเป็นผล
กลัวไหมคะว่าพอกำหนดเรตติ้งแล้วคนจะดูเราน้อยลง
เอ่อไม่ครับ
รายได้จะน้อยลง
ไม่ครับไม่ได้ไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเอ่อผมว่า ทางผู้ใหญ่เขาจัดมาก็ต้องอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็ได้ได้เท่าไหนก็ผมก็ไม่ได้เครียดอยู่แล้วเพราะว่าก็
กระแสตอบรับที่กลับมาหายเหนื่อยไหมคะ
หายเหนื่อยครับคนชอบครับแล้วก็ดูดูกัน ดูดูได้แล้วก็ดูอีกก็ได้นะครับ
โอเคนะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณ
ตรงนี้ไม่ไหวแล้ว